สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง วันธรรมชัย
สวัสดีธรรมทายาททุกท่าน วันนี้เรามาศึกษาเรื่อง วันธรรมชัย วันที่พระพุทธศาสนามีชัยชนะโดยธรรม วันธรรมชัยตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่าน ก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ คือบวช เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง นับถึงปีพุทธศักราช สองห้าห้าสาม นี้ก็ สี่สิบเอ็ด ปีเต็ม คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านพบคุณยายอาจารย์เมื่อ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติคุณยายอาจารย์ไม่ได้เว้นเลยนะ ขนาดว่าเรียนหนังสือก็นั่งรถไปวัดปากน้ำ ถึงขนาดวันสอบไล่ปลายภาค สอบเช้าก็ไปบ่าย สอบบ่ายก็ไปเย็น นั่งธรรมะคุณยายตลอดไม่ขาด คุณยายเองท่านก็ทุ่มเทในการ สอนในการอบรมในการฝึกพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยอย่างเต็มที่ ขนาดท่านป่วยหนัก นอนคุมโปงไข้ขึ้นอยู่บนเตียง หลวงพ่อธรรมะ มาขอเรียนธรรมะด้วย คุณยายยังสอนธรรมะให้เลย หลวงพ่อท่านถามคำคุณยายก็เอาผ้าห่มออกมา ยื่นหน้ามาแล้วก็สอนธรรมะต่อธรรมะให้หลวงพ่อ แล้วก็คลุมโปงไข้ขึ้นตัวสั่นเนี่ย ป่วยขนาดนี้ยังไม่เว้นในการทำหน้าที่ ที่จะเป็นผู้สืบทอดวิชาธรรมกายให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อธรรมะท่านปฏิบัติไปจนรู้ว่า โอ้ที่มาที่ไปทั้งหมดเป็นยังไง คุณยายท่านทุ่มอย่างนี้เพราะว่าท่านรู้ว่าหลวงพ่อธรรมชโยคือใคร มีความสำคัญอย่างไรต่อพระพุทธศาสนา ต่อวิชาธรรมกาย เห็นท่านทุ่มเต็มที่ พอหลวงพ่อธรรมะท่านปฏิบัติจนกระทั่งไปรู้ไปเห็นเรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดแล้วเนี่ย ท่านก็ตั้งใจอยากจะบวช ขออนุญาตคุณยายบวช คุณยายท่านมองการไกล รู้ว่าหลวงพ่อท่านต้องเป็น ผู้นำหมู่คณะในการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั้งโลกเนี่ย ท่านเลยบอกหลวงพ่อว่าขอให้หลวงพ่อเนี่ย ให้คุณไปเรียนหนังสือจบปริญญาซะก่อนตอนนี้หลวงพ่อยังไม่ได้บวชนี่นะ เพราะถ้าเกิดบวชตอนนี้ปั๊บเดี๋ยวเขาจะกล่าวหาได้ว่าอ๋อเรียนหนังสือไม่ไหวก็เลยมาบวช งั้นต้องให้งามพร้อม ทางโลกก็ให้บริบูรณ์เรียบร้อยซะก่อนให้จบก่อน ระหว่างที่ยังเรียนอยู่ก็มาปฏิบัติอย่างนี้แหละ พอหลวงพ่อธรรมะท่านจบปีสองห้าหนึ่งสอง ท่านก็ขออนุญาตคุณยายบวชคุณยายก็อนุญาต หลวงพ่อธรรมะท่านเลือกวันเองเลยนะ กำหนดเอาวันเพ็ญเดือนเก้า ซึ่งในปีสองห้าหนึ่งสองเนี่ยก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม กราบจองวันเวลากับพระบูชาเรียบร้อยซึ่งก็คือพระเดชพระคุณพระเทพวรเวทีเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์นั่นเอง สมณศักดิ์ขณะนั้นคือพระเทพวรเวที บวชที่อุโบสถพระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ย วันนี้เนี่ยถือเป็นวันธรรมชัย เป็นวันที่พระพุทธศาสนามีชัยชนะโดยธรรม เพราะวันบวช พระอุปัชฌาย์ท่านก็ตั้งฉายาให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยว่า ธรรมชโย แปลว่าผู้มีชัยชนะโดยธรรม วันบวชยี่สิบเจ็ดสิงหาศิษยานุศิษย์ทั้งหลายจึงถือเป็นวันธรรมชัย วันที่พระพุทธศาสนามีชัยชนะโดยธรรม เพราะพอหลวงพ่อเข้าสู่ร่มผ้ากสาวพัสตร์เท่ากับว่า ท่านได้ปักธงรบ อหิงสาปรโมธัมโมขึ้นแล้วในใจของท่านเนี่ย ว่าเออ ในร่มผ้ากสาวพัสตร์ซึ่งเป็นธงชัยของพระอรหันต์เนี่ย ท่านจะตั้งใจศึกษาปฏิบัติธรรมอย่างยิ่งยวด แล้วจะตั้งใจนำหมู่นำคณะเนี่ยเผยแผ่ธรรมะเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ให้เต็มไปทั้งประเทศให้เต็มไปทั้งโลก ถ้าไม่มีวันธรรมชัย ก็จะไม่มีภาพของพระพุทธศาสนาอย่างปัจจุบัน เพราะวันนั้นหลวงพ่อท่านได้บวช พอบวชปั๊บสองเดือนก็ได้แผ่นดินสร้างวัด หลวงพ่อธรรมะคุณยายท่านนั่งเข้าที่ตลอดนะบวชปั๊บเนี่ยต้องเตรียมแล้วว่าจะหาแผ่นดินสร้างวัดยังไง คนอื่นเขาจะหาแผ่นดินต้องไปสำรวจข้างนอกแต่หลวงพ่อคุณยายท่านหาในที่นะ ค้นดูในที่ที่ตรงไหนยังไงออกเป็นที่ติดน้ำลักษณะนี้แล้วคุมธรรมะภายในเต็มที่ ในทางหยาบพระเดชพระคุณหลวงพ่อตตาชีโวและ อุบาสิกาถวิลวัติลางกูล ซึ่งตอนนั้นเป็นอาจารย์ใหญ่โรงเรียนปฐมนนทรีเนี่ยก็ไปหาเพื่อน แล้วพาไปหาคุณแม่ คือคุณหญิงแพทย์พงษาวิสุทธาธิบดี ครั้งแรกจะไปขอซื้อนะ จริงๆตังไม่มีหรอก คิดว่าเขาขายก็จะขอผ่อน เอามาสักห้าสิบไร่ก็ยังดี ไปถึงปั๊บปรากฏว่า พอคุณหญิงท่านทราบ วัตถุประสงค์จะไปสร้างวัด ท่านบอกไม่ขาย หมู่คณะที่ไปใจหายวับเลยนะ แต่ท่านบอกว่าถ้าจะสร้างวัดจริง ท่านถวาย ไม่ขายก็จะยกให้เลย แล้วไม่ให้ห้าสิบไร่ ให้ทั้งแปลง หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ บวชสองเดือนได้แผ่นดินสร้างวัด มาฆบูชาสองห้าหนึ่งสาม บวชยังไม่ทันครบพรรษาเลยเนี่ย ก็เริ่มขุดดินก้อนแรก สร้างวัดพระธรรมกาย แล้วก็สร้างหมู่สร้างคณะ ขยายงานพระพุทธศาสนาเรื่อยมาถึงปัจจุบัน สิ่งที่ไม่เคยมีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นได้ ก็เกิดขึ้นแล้ว บวชได้ประมาณสัก สามพรรษา วันหนึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านนั่งรถผ่านสนามม้า เห็นคนเชียร์ม้าโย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 กันเลยเนี่ย ท่านก็รำพึงว่าวันหนึ่ง ท่านจะชวนประชาชนชาวพุทธเนี่ย ให้เข้าวัดมาประพฤติปฏิบัติธรรม ให้มากกว่าคนมาเชียร์ม้าเชียร์บอล ใครฟังก็ขำ เออ งานวัดคนจะเยอะก็ต้องมีลิเก มีลำตัด มีคอนเสิร์ต มีดนตรีเนี่ย ถึงจะมีคนเข้าวัด ถ้าให้เข้าวัดมาสวดมนต์นั่งสมาธิ มีแค่ สามสี่สิบ คนก็เก่งมากแล้ว นี่จะให้คนเข้าวัดเป็นหมื่น มากกว่าคนมาเชียร์ม้าเชียร์บอล มันจะเป็นไปได้ยังไง คนทั่วไปฟังแล้วก็คิดอย่างนั้น แต่ถึงวันนี้เป็นยังไงเอ่ย ทุกอย่างที่หลวงพ่อท่านพูดไว้เป็นจริงหมดเลย มีสาธุชนมาเข้าวัดประพฤติปฏิบัติธรรมทีเนี่ย ไม่ใช่เป็นแสนนะ ไม่ใช่เป็นหมื่น ไม่ใช่เป็นแสน แต่หลายๆแสน แล้วถ้าไปสู่เป้าหมายที่ตั้งตั้งไว้คือหนึ่งล้านคน อย่าว่าแต่สาธุชนเลย ใครจะนึกว่าจะเห็นภาพพระภิกษุบวชทีนึงเป็นแสนรูป อุบาสิกาแก้วทีละแสนคน ห้าแสนคน ล้านคนเนี่ย แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ย บัดนี้ไม่ใช่เป็นเป้าหมาย แต่ได้กลายเป็นความจริงที่เกิดขึ้นมาแล้ว อยู่รอบๆตัวของเราเอง ซึ่งพวกเราเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่ง ของเหตุการณ์เรื่องราวนี้ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเนี่ย ต้องบอกว่า มีรากฐานกำเนิดขึ้นมาจากวันธรรมชัย วันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ท่านก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์นั่นเอง งั้นวันธรรมชัยวันนี้สมนามจริงๆ ใครที่เคยมองพระพุทธศาสนาด้วยความเป็นห่วงว่า เหมือนคนกำลังห่างศาสนานะ พระพุทธศาสนาเลียวลงเลียวลง พระเณรก็น้อยลงน้อยลง วัดร้างขึ้นมาเป็นทางการ ห้าพันเก้าร้อย กว่าวัด ไม่เป็นทางการเป็นหมื่นวัด นับวันพระเนี่ยจะน้อยลงน้อยลงเนี่ย วัดร้างมากขึ้น คนไม่เข้าวัด ผู้คนเข้าไปห่างเหิน จนเป็นห่วงว่าพระพุทธศาสนาอาจจะ ค่อยๆหมดไปจากประเทศไทย แล้วค่อยๆสูญไปจากโลก ศาสนาอื่นเขาลุกหนักเหลือเกินผู้คนเองก็ใจบาปหยาบช้า ห่างไกลธรรมะ แต่บัดนี้เนี่ยวงจรบวกกำลังจะเกิดขึ้น ภาพการบวชของพระภิกษุจำนวนมาก เป็นหมื่นเกิดขึ้นแล้วเป็นแสนเกิดขึ้นแล้วแล้วหลายๆแสนเป็นล้านก็กำลังจะเกิดขึ้น ในอนาคตอันใกล้เนี่ย พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านกล้าคิด ในสิ่งที่คนทั่วไปเนี่ยกระทั่งคิดยังไม่กล้าเลยแต่ท่านสามารถคิดแล้วก็ทำให้เป็นจริงได้ด้วย ผู้ที่เอ่ยคำคำนี้เนี่ยคือพระมหาเถระชาวเกาหลี พอเห็นภาพที่หลวงพ่อทำปั๊บ พระผู้ใหญ่ระดับรองสังฆราชเกาหลีเลยนะ ท่านบอกว่า หลวงพ่อเนี่ย ท่านทำได้ยังไงเนี่ย บอกท่านเองกระทั่งคิดเนี่ยยังคิดไปไม่ถึงเลย เนี่ยผู้พูดคือระดับรองสังฆราชและเป็นวัดใหญ่ในเกาหลีที่ มีสาขามากที่สุดในโลกเนี่ย เอ่ยคำนี้ขึ้นมายอมรับจากใจเลย ว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อ เดินทางมาร่วมงานที่วัดเป็นประจำเพราะว่ามาทีไรก็เกิดแรงบันดาลใจในการไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อในประเทศเกาหลี ใครจะเชื่อหลวงพ่อสามารถสอนให้คนเนี่ยเลิกเหล้าเลิกบุหรี่กระทั่งเป็นเจ้าของบ่อนไก่เจ้าของคาราโอเกะเจ้าของโรงผลิตเหล้าขนาดใหญ่เนี่ยยอมเลิกกิจการเหล้า เป็นแสนแสนขวดเทมูลค่าจะเป็นกี่ล้านกี่สิบล้านเนี่ยเทหมด มีใครสามารถทำได้อย่างนี้ แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมโยท่านทำได้ ท่านทำได้เพราะว่าท่านรู้ว่าท่านกำลังทำอะไรอยู่ ท่านคือใครมาจากไหน มีภารกิจหน้าที่อย่างไรในการเกิดมาในชาตินี้ หมู่คณะที่มากับท่านเนี่ยมีใครกันบ้าง ท่านไม่ได้มาคนเดียวมาเป็นทีมทีมหมู่คณะใหญ่ด้วยและภารกิจเป้าหมายของหมู่คณะเนี่ยยิ่งใหญ่นะ สิ่งที่คนทั้งหลายทั่วไปมองว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ทำได้ยากหลวงพ่อทำได้ยังไง ในความรู้สึกของท่านก็เหมือนเป็นเรื่อง ที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะภารกิจที่แท้จริงในละเอียดเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นอีกเยอะ ทางหยาบว่ายากแล้วนะ จริงๆละเอียดยากกว่า เพราะฉะนั้นต้องเผยแผ่วิชาธรรมกายเผยแผ่พุทธศาสนาไปให้เต็มแผ่นดิน ให้มีผู้ปฏิบัติธรรม เข้าถึงพระธรรมกายเนี่ยให้มากมาย ไปทุกหย่อมหญ้า แล้วผู้ที่มีผลการปฏิบัติที่ดีก็คัดเข้ามา นั่ง ในอาคารหกสิบปีพระราชภาวนาวิสุทธิ์เนี่ยแล้วก็ฝึกวิชาธรรมกายขั้นสูง ให้ไปรู้ไปเห็นในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยตัวของตัวเอง นรกสวรรค์เป็นยังไงไม่ต้องฟัง เขาว่า แล้วก็นั่งสงสัยจริงไม่จริงนะ หรืออ่านตำราเอ๊ะจริงหรือเปล่านะท่านเขียนเอาไว้เพื่อขู่ให้เราไม่กล้าทำบาปให้รักในการทำความดีหรือเปล่านะ ไปดูด้วยตัวเองเลย หายสงสัย พระนิพพานเป็นยังไงนะ ไปบรรลุเข้าถึงไปดูด้วยตัวเองเลยว่าเป็นยังไงหายสงสัย แล้วธรรมที่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นยังไงนะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาอย่างไรเนี่ย ชีวิตมนุษย์มาจากไหนไปดูด้วยตัวเองเลยทุกอย่างสามารถไปดูด้วยตัวเองได้ ในสิ่งเหล่านี้เนี่ย คือภารกิจที่สำคัญที่แท้จริง เพราะฉะนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านย้ำตลอดว่า เราเกิดมาสร้างบารมี ทุกคนต้องตระหนักตรงนี้แล้วภารกิจหลักของท่านเนี่ยมีอยู่สองอย่างเท่านั้นเอง คือหนึ่ง เผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้คนทั้งโลกเนี่ยเข้าถึงพระธรรมกาย อันที่สองคือ ทำวิชาปราบมาร หยาบละเอียดสองอย่างคู่ขนานกันไป การทำวิชาปราบมารเหมือนกับเป็นไข่แดงอยู่ตรงกลางเป็นหัวใจผู้ที่คุดหัวทำวิชาเรียกว่าแทบไม่ต้องไปเจอโลกภายนอกใจเนี่ย ปลอดภารกิจเครื่องกังวลทุกอย่าง ในอาคารทำวิชาเนี่ยไม่มีวิทยุไม่มีโทรทัศน์ไม่มีหนังสือพิมพ์ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องหยาบๆทางโลกให้ใจขุ่น หรือให้เกิดความกังวลใจ เอาตามหลักในครั้งพุทธกาลคือ คุดหัวทำวิชา ตั้งใจปฏิบัติใจดิ่งเข้ากลางอย่างเดียว อยากไปรู้ไปเห็นอะไรไม่ต้องเสียเวลาไปนั่ง ดูข่าวดูทีวีหรอกไปดูข้างในเลย ว่าเป็นยังไงให้ใจบริสุทธิ์ผ่องแผ้วเต็มที่แล้วทำกันเป็นทีมเท่าเทียมทันกันทั้งทีมเนี่ยนี่คืองานละเอียด ส่วนงานหยาบการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเป็นเหมือนไข่ขาวเป็นเกราะมาหุ้มล้อมเอาไว้ คอยส่งเสบียงให้การสนับสนุนแล้วก็ปกป้องผู้ที่ทำ ละเอียดภายในให้ได้รับความสะดวกในการทำวิชาในการปฏิบัติสมาธิอย่างเต็มที่ แล้วผู้ที่ทำละเอียดเองก็ส่งกำลังบุญเนี่ยมาหนุนแก้ไขผังภายในให้ผู้ที่ทำงานทางหยาบทำด้วยความราบรื่นทุกอย่าง ถ้าผังสำเร็จในละเอียดเกิดทั้งหยาบถึงจะเกิด ถ้าผังสำเร็จในละเอียดไม่เกิดทั้งหยาบก็ยังไม่เกิดขึ้น มีบางคนสงสัยนะ ว่าหลวงพ่อสร้างวัดขนาดนี้เนี่ย รองรับคนเป็นล้านๆเนี่ยเอางบประมาณมาจากไหนรัฐบาลให้หรือเปล่า บอกเปล่าเลย มาจากประชาชนเนี่ย โอ้โหแล้วก็ชาวบ้านมาทำบุญกันเนี่ยสามารถสร้างวัดได้อย่างนี้เหรอจากกิจกรรมบวชพระที่เป็นแสนเป็นหลายๆแสนได้เนี่ย ทำได้ยังไง ทำได้เพราะว่าท่านมีธรรมะ อย่างที่บอกเนี่ยคุณยายหลวงพ่อท่านหาที่ในที่ หาที่สร้างวัดไม่ได้หาข้างนอกหาในที่ แล้วมีทีมงานไปตามทางหยาบเดี๋ยวก็มา ท่านจะ สร้างวัด ได้ที่ไม่จะสร้างวัดนะหาสมบัติท่านก็หาในที่ ขนสมบัติเข้าวัดในที่พอสมบัติละเอียดมาทางหยาบพวกเราเองไปชวนกันมาทำบุญมันเลยง่ายเพราะต้องมีของละเอียดมาก่อน จะบวชพระท่านก็ไปชวนคนในที่ แล้วทางหยาบพวกเราก็ไปชวนกันมา จะบวชบุษกาแก้วท่านก็ไปชวนในที่ จะทำอะไรก็แล้วแต่ท่านทำผังในละเอียดให้เกิดขึ้นก่อน พวกเราไปทำทางหยาบมาถึงราบลื่นแล้วง่ายทุกอย่าง เสมือนว่าเป็นตัวแทนท่านเพราะท่านไม่สามารถไปด้วยตัวเองได้ให้พวกเราเป็นตัวแทนแต่ใครไปทำหน้าที่เนี่ยหลวงพ่อส่งบุญทีมงานทำละเอียดส่งบุญไปช่วยแก้ไข ให้ทุกอย่างสำเร็จหมดเนี่ย วัดพระธรรมกายมาถึงปัจจุบันนี้ได้เพราะอย่างนี้ ทีมงานทั้งหยาบทั้งละเอียดทำงานประสานกัน โดยมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยท่านเป็นขวัญกองทัพ เป็นผู้นำนำพวกเราในการสร้างบารมีเราทุ่มกันทั้งกายทั้งใจเต็มที่เพราะรู้ว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ ภารกิจที่หมู่คณะเราทำมีความสำคัญยิ่งยวดยังไง ต่อ มนุษยชาติและธาตุธรรม หยาบหยาบ สิ่งที่เราเจอตอนนี้เนี่ยอุปสรรคจะท่วมฟ้าเพียงใดก็ยังเป็นเรื่องเล็กนะ เพราะภารกิจเนี่ยยิ่งใหญ่มหาศาล เพราะฉะนั้นธรรมทายาททุกท่านเมื่อทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่าดูเบา อย่าได้คิดว่าเอ๊ะแล้วเราจะไหวเหรอ ความรู้ความสามารถเราจะพอเหรอ ดูอย่างคุณยายอาจารย์ท่านเนี่ย ท่านอ่านหนังสือไม่ออกนะ เป็นเด็กบ้านนอกเนี่ย เป็นลูกชาวนา แต่เมื่อทุ่มชีวิตปฏิบัติกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ หลวงปู่ยอมยก ชื่นชมว่าลูกจันทร์เป็นหนึ่งไม่มีสอง เพราะท่านเอาจริง เห็นเราทุกคนถ้าเอาจริงนะทุ่มชีวิตให้กับพระพุทธศาสนาจริงๆฝึกตัวเองจริงๆทั้งหยาบทั้งละเอียด อย่างนี้แล้วก็ ทุกคน เป็นผู้ที่มีคุณค่าต่อพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง แล้วเราเกิดมาชาตินี้ต้องบอกว่าคุ้มจริงๆจะโกยบุญกลับไปเนี่ยคุ้มค่าเลย พอสังขารหมดอายุขัยแล้วเนี่ยกลับดุสิตบุรี เราจะกลับไปด้วยดวงบุญที่โตใหญ่สว่างไสว กลับด้วยการแห่งผู้ชนะ แล้วพบต่อไปลงมาสร้างบารมีกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านอีกเนี่ย เราจะลงมาด้วยอุปกรณ์ในการสร้างบารมีที่พร้อมมากกว่าชาตินี้มากมายนัก เกิดในชาติตระกูลที่ดี มีรูปร่างหน้าตาดีสติปัญญาดีสิ่งแวดล้อมดี ทุกอย่างพร้อมหมดเนี่ย รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ชื่อเสียงเกียรติคุณทุกอย่างให้เราสามารถสร้างบารมีได้อย่างสบายๆงั้นชาตินี้ เราจะมีพื้นฐานมาอย่างไรก็ตามแต่บัดนี้ถือว่าเราเองทุกคนในโชคดีมาก เพราะเราได้มาถึงจุดนี้เนี่ย มารู้มาเห็น มาถึงหมู่คณะแล้วรู้แล้วว่าเราคือใครพวกเราคือใคร เราเกิดมาทำอะไร ภารกิจหน้าที่ทุกคนคืออะไร แล้วเป้าหมายไปทาง ของหมู่คณะเราคืออะไร สิ่งนั้นมีคุณค่ายิ่งใหญ่ไพศาล ต่อมวลมนุษยชาติสรรพสัตว์และธาตุธรรมทั้งปวงอย่างไร มาถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วมาถึงหมู่คณะแล้วอย่าให้โอกาสนี้คลาดจากไป วันธรรมชัย วันที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์พวกเราธรรมทายาททุกท่านก็ได้ก้าวเข้าสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ตามแบบอย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อเช่นกัน ก็ขอให้เดินตามรอยเท้าพ่อ สร้างบารมีตามหลวงพ่อท่านไปให้ตลอดรอดฝั่งทั้งภพนี้ภพหน้าตลอดไปทุกภพทุกชาติแล้วขอให้ธรรมทายาททุกท่าน ประสบความสำเร็จ มีความรุ่งเรืองมั่นคงบนเส้นทางธรรมตลอดไปทุกท่านเลยนะสวัสดี